บุ้ย บุ้ย ดอกกระเดียแท้ บุ้ยอีหล่าแม่มากระดอกกระเดียแท้ลูก ขนน้องมะมุกหนาพี่น้อง ขนหนาขนยาวพี่น้อง เขาก็เลยฮ้อนเป็นพิเศษล่ะพี่น้อง มึงอ้าปากแพ่แว่แพ่แว่เพิ่นเหนื่อยอ่ะ ฮะเล่นแล้วเพิ่นเหนื่อยบัดนี้ มันสิเป็นลมได้ลูก มันสิเป็นแหกได้ลูก มันจะเป็นชิโต ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันมาละเดี๋ยวตาให้ปอนมัน เขียนยังไง
<coughs> มันจะเป็นชิโต
ข้าขวดดอก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบา
ชิโต
ย บายบาย
มันจะเป็นชิโต ยางรัดผมคุณแม่อยู่ไสก็ล่าวมาเล่นพี่น้อง โอ้ยใจมันเงือดหลายพี่น้อง เห็นบ่ได้ได้ยางรัดผมคุณแม่น้องมะมกนี่สำคัญ มาเลยโตนลูกหลากูแท้น้อบาดนี่น้อเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง ขนเพิ่นหนาๆแล้วบัดนี้ก็มันก็ร้อนแหล้วเนาะ เวลาแล่นเล่นจั่งซี้มันก็ร้อนคักแหละ ขนหนาพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องมะมกแล้วก็คุณแม่เด้อค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป ขอให้พี่น้องจงมีความสุขสุขุสุขคนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ